สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพิสิทธิ์นะครับนักธุรกิจอินดีมนะครับก็ อยากจะพูดเรื่องราวของอินดีมนะครับ ใครที่กำลังมองหาอนาคตใครที่กำลัง มองหางานใครกำลังที่อยากจะมีรายได้อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็มีตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับก็มีสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจกับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านได้ครับ วันนี้นะครับมันเป็นโอกาสของพี่น้องๆหลายๆคนที่กำลังอยากจะมีรายได้ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ท่าน รับสมัครคนที่เล่นเฟซเล่นไลน์ได้ก็สามารถสร้าง เงินล้านเม็ดเงินมหาศาลที่พี่น้องนั้นอยากจะมีรายได้นั่นเองนะครับ เลือกแพ็กเกจตามไซส์เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจวันนี้ผมพิสิทธิ์นะครับยินดีให้คำปรึกษาและก็อยากจะให้พี่น้องนั้น มีเงินไปปลดหนี้ อยากจะจับมือกับคุณก้องวันนี้เป็นโอกาสดีแล้วครับวันนี้ผมพิสิทธิ์ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนั้นมีรายได้เช่นเดียวกันครับวันนี้สวัสดีครับ